พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับที่เก่าที่เดิม ที่ร้านพ่อบุตร วันนี้จะมารีวิวรถนะครับผม ให้ผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้รีวิวกันทั้งหมดสามคันเลยนะครับผม เป็น Toyota Vigo นะครับผมเป็นตัว J นะปีศูนย์ห้านะครับจดทะเบียนปีศูนย์ห้า แล้วก็คันกลางเป็นอ่า Isuzu D-Max นะครับผม เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ โฟร์ wheel drive นะครับปีศูนย์แปดนะครับผม ส่วนอีกคันหนึ่งเป็น Nissan Frontier สี่ประตู โฟร์ wheel นะครับผมเครื่อง สามพัน แซด ดี ไอ Turbo นะครับผม อ่าราคาก็ Vigo หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท D-Max ราคาเน็ตเลยนะครับทุกคันนี่คือราคาเน็ตนะครับผมพร้อมโอนให้ด้วยนะจ๊ะ ดีแม็ก หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็นิสสันฟอนเทียหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ทุกคันโอนให้ฟรีนะครับผมเน็ตราคานี้เลย ถ้าท่านผู้ชมดูแล้วรับสภาพกับราคาได้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวพาชมแต่ละคันนะครับผมว่าสภาพจะเป็นอย่างไรนะครับผมอ่ะดูวีโก้กันก่อนนะครับ นี่วีโก้เป็นตัว J นะครับผมเป็นตัว J รถเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้ เป็นปีศูนย์ห้านะครับเป็นกระจกมือหมุนนะครับผม เปิดฝากระโปรงให้หน่อย นี่ เป็นรถเก็บสีเก็บงานให้แล้วนะครับแต่ว่ารถ ได้เดิมนะครับผมหน้าเดิมหลังเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะครับผม ภาษีหกเก้านะครับผมภาษีไม่ขาดภาษีพรบต่อให้ใหม่ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ราคานี้เราโอนให้ด้วยนะจ๊ะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ใครหารถไปใช้งานราคาแสนต้นๆนะครับผมลองพิจารณาดูนะครับผม ได้วีโก้ ตัว J นะครับผมคัสซีสวยนะครับผม นี่คัสซีสวยนะไม่มีผุไม่มีดามนะครับผม ช่วงล่างดียางดีอยู่นะครับผม นี่ ให้ดูภายในกันนะครับ นี่ แผงประตูเดิมๆสวยๆนะครับผม กระจกเดิมโตโยต้าอยู่ครบนะครับ พวงมาลัย power นะครับผม เบาะเดิมโรงงานนะครับผมนี่สวยๆเลยเดิมๆเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นเบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับผม พวงมาลัยเดิมๆสามก้านนะครับตัว J จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่ารถได้เดิมนะจ๊ะ สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับผมนี่ รายละเอียดประมาณนี้นะจ๊ะ ปึ๊บ เบาะแคปสวยนะจ๊ะนี่ เบาะแคปหุ้มมาใหม่นะครับผมนี่ ราคานี้ลองพิจารณาดูนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมโอนให้ด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาชมฝั่งโน้นนะครับแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม อ่ะดูฝั่งนี้นะครับประตูปิดสนิทดีนะครับนี่ นี่ หลังคาสวยนะครับ นี่ครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะครับคันนี้ทำแอร์ไปหมดไปประมาณ เจ็ดพัน นะครับคันนี้ ทำแอร์หมดไป เจ็ดพัน นะครับเปลี่ยนคอมใหม่นะครับผมล้างระบบทำความสะอาดให้ใหม่นะครับผมคันนี้ เอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับผม อ่าที่ วางแก้วอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับเก็บของอยู่ครบนะครับผม นี่ เกียร์เข้าดีปกตินะครับไม่มีหลุดนะครับเฟืองท้ายไม่มีหอนนะจ๊ะ นี่ หลังคาสวยนะครับผมท่านผู้ชม กระจกมองหลังอยู่ครบนะครับผมม่าน ที่บังแดดก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผมทั้งสองทั้งสองฝั่งนะครับผมนะ นี่ สวยๆนะครับตัว J ตำหนิมีขาดตรงนี้นิดเดียวนะครับผมเบาะ เบาะปรับเดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับเบาะ อ่า นี่ อ่ะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนี่ เสียงเครื่องเพราะๆนะครับผม อ่าเอาไปใช้งานกันยาวๆอ่า ดูห้องเครื่องสวยกริบเลยนะครับ นี่ แผ่นเพจเดิมๆนะครับเนี่ย เพจเดิมไม่เคยแกะนะครับผม คานหน้าเดิมนะครับ L อยู่ครบนะครับผม เลขคานชัดเจนนะครับสวยงาม R ก็อยู่นะครับผม นี่ เดิมๆนะครับซอกซุ้มเดิมนะครับผมนี่ ซุ้มล้อเดิมโรงงานนะจ๊ะ อ่า ฝากระโปรงก็เดิมๆสวยๆนะครับแผ่นกันความร้อนยังอยู่ แต่ก็มีสกปรกบ้างนะครับตาม การใช้งานของรถมือสองนะครับผม เสียงเครื่องเพราะๆเงียบๆนะครับเอาไปใช้งานกัน ยาวๆเลย ไฟนงไฟหน้าไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับผมนี่ ไฟลงไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับผม อ่าดู ไอไม่มีนะจ๊ะ อ่าวีโก้หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทราคานี้ ปิดเลยครับ พร้อมโอนให้ด้วยนะจ๊ะ อ่าปิดฝากระโปรงและดับเครื่องเลยครับปิดไฟหน้าเลย โอเค อ่า รถสวยนะครับสีสันเต็มนะครับผมรถได้หน้าเดิมหลังเดิม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะครับไม่มีพลิกไม่มีคว่ำนะครับผม อ่ามีบริการส่งให้ทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับผมราคา หนึ่งแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้พร้อมโอนให้ฟรีนะครับผมอ่ะ คันที่สองนะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับเครื่อง สามพัน นะครับผม คันนี้เป็นตัว แอล เอส นะครับ เป็นตัว Go Series นะครับผมราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้เท่านั้นนะครับ ราคานี้เราโอนให้เอ่อให้ฟรีด้วยนะครับผม อ่า ได้ล้อลายเล็บเหยี่ยวนะครับนี่ ยางดอกหนาๆนะครับผมยางใหม่นะครับผม ไฟเลี้ยวที่ปลายกันชนนะครับ รหัส แอล เอส นะครับผม โฟร์วิน คันนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับผม นี่ ยางดอกลึกๆนะครับ นี่เอาไปเลย D-Max Go Series นะครับผม นี่ สวยๆนะครับผม สามพัน วี จี เอส Turbo นะครับผม นี่ สีสันสวยนะครับรถคันนี้เก็บสีมาแล้วนะครับ รถมีรอยขีดข่วนนะครับก็เลยเก็บสีให้ใหม่นะครับเพื่อความสวยงามนะครับผม ใครซีเรียสรถทำสีก็ผ่านได้เลยนะครับคันนี้ทำสีมาแล้วนะครับผม แต่รถคันนี้ได้เดิมนะครับหน้าเดิมหลังเดิม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะครับผม นี่ครับผม ยางดอก หนาๆลึกๆนะครับ อ่านี่นะครับผม อ้อ คันนี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับคันนี้ไม่ได้รวมโอนนะครับโทษที ข้อมูลผิดพลาดเพราะว่าคันนี้ เอ่อบางทีนายหน้าเขาไปลงขาย สองแสนสองหมื่น นะครับคันนี้ แต่อันนี้เราเน็ตราคาให้ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคานี้เน็ตเลยนะครับไม่รวมโอนไม่รวมส่งนะครับผมถ้าจะให้โอนให้ส่งก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับไม่แพงไม่แพง ราคามิตรภาพเหมือนเดิมนะครับ ไฟหน้าสวยนะครับเปิดฝากระโปรงให้หน่อยครับ นี่กระจังหน้าสวยนะครับผม นี่ คันนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะนี่ แผงประตูเดิมสวยงามนะครับผมนี่ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ปกตินะครับผม นี่ทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับ เบาะหนังเดิมๆมีขาด เล็กน้อยนะจ๊ะนี่นี่นี่ให้ดู อ่า ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะจ๊ะใครหารถกระบะยกสูงเกียร์ออโต้อ่าลองพิจารณาดูคันนี้นะครับผมคุ้มไม่คุ้มนะครับผม พวงมาลัยนะครับแอร์แบ็กนะครับ นี่คันนี้เครื่อง สามพัน นะครับผม เบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับเกียร์เปลี่ยนดีเปลี่ยนนิ่มปกติทุกอย่างนะครับ ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากไม่มีรอรอบนะครับผมเดินหน้าถอยหลังทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับผมนี่ ที่เก็บของตรงกลางก็ยังปิดเปิดได้ปกตินะจ๊ะนี่ให้ดูฮะ นี่ครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ปุ่มกดนะครับ four low four high ใช้งานได้ปกตินะครับ วิทยุเครื่องเสียงดังปกตินะครับผม หน้าปัดเรือนไมล์ทุกอย่างสวยงามนะจ๊ะ อ่า คอนโซลสวยนะจ๊ะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมนี่ให้ดูกันเลย นี่ที่บังแดดก็ยังอยู่ครบนะครับไม่มีหักนะครับผมนี่ อ่า กระจกมองหลังมีให้ครบนะครับไฟเพดานยังอยู่ครบสวยงามนะจ๊ะ หลังคาสวยไม่มีขาดเลย อ่าที่เปิดในห้องเก๋งไฟก็ยังอยู่ครบนะครับผม น็อต ประตูไม่มีขยับนะครับผมเปิดฝาท้ายให้หน่อยครับนี่ เดิมๆนะจ๊ะเดิมๆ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 อ่ะ ให้ดูเม็ดอาร์คเดิมๆกันเลยทีเดียวเชียว สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ อืม นี่ดูน็อตไม่ขยับนะครับผม ประตูปิดนิ่มปิดสนิทดีนะครับเบาะก็ยังเป็นเบาะหนังแท้อยู่นะจ๊ะ อืมนี่ดูด้านหลัง นี่ครับผมสวยงามนะจ๊ะนี่ ได้ตัวท็อปสุดออโต้ โฟร์ wheel drive นี่ ราคานี้คุ้มไม่คุ้มลองถามใจเธอดู หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ นี่ เรามีบริการส่งให้ทั่วไทยเหมือนเดิมนะจ๊ะใกล้ไกลเราส่งได้หมดนะจ๊ะ จะเหนือจะใต้ จะภาคกลางเราก็ส่งให้หมดนะครับผม อ่า ลูกค้าโอนมัดจำเราพร้อมส่งทันทีนะครับนี่ที่ ปีนขึ้นนะครับมือจับก็ยังอยู่แข็งแรงดีนะครับเนี่ยนี่ดูดู อืม นะภายในสวยนะ เนี่ย ยังอยู่นะที่เขี่ยบุหรี่นี่ ปิดตึมโอเคสวยงาม นี่ครับผม ท้ายเดิมๆท้ายเดิมๆสวยๆของเขาเลย ท้ายเดิมๆสวยๆไฟทงไฟท้ายสวยไม่มีแตกนะจ๊ะ อ่าปิดเลยครับสวยไม่มีแตกปิดเลยปิดเลย อ่ะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะครับ ยางกับล้อนี่เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดนะครับผม เนี่ยยางกับล้อเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดนะครับเนี่ย ยางดอกหนาๆนะ ได้ล้อเรียบเหยี่ยวของแท้ด้วยนะครับผม นี่ครับเป็นล้อแท้นะครับของเรียบเหยี่ยวของตัวดากอนอายนะครับผม อ่า ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม นี่ วี จี เอส Turbo นะครับผม นี่ Turbo แผ่นเพจเดิมๆนะครับไม่เคยแกะนะครับไม่เคยขยับนะครับผม อ่า เอ บี เอส ครบนะครับผมคันนี้อ่ะสตาร์ทเลยครับ ฝากระโปรงเดิมนะจ๊ะ สติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่ครบนะจ๊ะ นี่ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับผมนี่ อ่า นี่ครับผม สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับผม เสียงเครื่องเงียบเสียงเครื่องเพราะนะครับผม คานหน้าสวยนะเนี่ย นี่นะครับผม ราคานี้คุ้มไม่คุ้มลองถามใจเธอดู หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะจ๊ะ อ่าคันนี้นายหน้าเอาไปลงขายอยู่ยี่สิบสองนะครับ แต่อันนี้เราขายเอง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ นี่เดิมๆหมดนะจ๊ะ อ่าขออนุญาตขายราคานี้เลยนะครับผม นี่สีสวยเงางามนะครับ ไฟเลี้ยวที่ปลายกระจก นี่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟลงไฟเลี้ยวติดครบหมดนะจ๊ะ นี่ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะจ๊ะไอไม่มีนะครับขับดีดี Isuzu D-Max สี่ประตู โฟร์ wheel เกียร์ออโต้อ่า ให้ดูไอนะครับมีบางๆนะครับคันนี้ไอบางๆนะครับผม ไอไม่หนานะครับผมไอบางๆนะครับอ่าโอเค นี่ ระบบน้ำนะครับผม ระบบน้ำสมบูรณ์นะครับไม่มีปัญหานะจ๊ะอ่ะปิดเลยครับ อ่า นี่นะครับผมสวยๆเลย ดีแม็ก สี่ประตูเกียร์ออโต้นะจ๊ะ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับภาษี ไม่ขาดนะครับผมคันนี้นะภาษีไม่ขาดนะจ๊ะ อ่า ใครหารถเกียร์ออโต้เอาไปเข้าไร่เข้าสวน ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมเอาไปไว้เที่ยว อ่าก็โอเคนะครับผู้หญิงก็ขับได้ คนแก่ก็ขับได้นะครับผมคันนี้จดทะเบียนปีสองห้าศูนย์แปดนะครับผม ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ อ่ะโอเคคันต่อไป คันต่อไปเป็นนิสสันฟรอนเทียร์ คันนี้จดทะเบียนปีสองพันสามนะครับผมคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน แซด ดี ไอ Turbo นะครับผม คันนี้เล่มเอกสารครบนะครับภาษีไม่ขาดเหมือนกันนะจ๊ะ รถได้หน้าเดิมหลังเดิมเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวไฟหน้าเราขัดให้ใหม่นะครับผม รถคันนี้แผ่นป้ายเรายังไม่ได้ใส่นะครับเป็นทะเบียนขอนแก่นนะครับผม นี่รถได้เดิมเหมือนกันนะจ๊ะ รถโดยรวมสวยอยู่นะครับผมเอาไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับราคาประหยัดนะครับคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ อ่า ใครหารถโฟร์วิลสี่ประตูเอาไปใช้งานนะราคานี้ พร้อมโอนให้ฟรีนะครับคันนี้พร้อมโอนให้นะจ๊ะ ล้อแม็กสวยนะครับผมนี่ล้อแม็กสวยเหมือนกันทั้งสี่วง ยางก็ยังพอได้อยู่นะครับผม อ่ากระจกหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผม อ่าฟิล์มติดให้ใหม่นะครับผมคันนี้ฟิล์มติดให้ใหม่นะครับ ติดให้ใหม่ทั้งสามคันเลยนะครับฟิล์มอ่า นี่มี roll bar หลังให้ด้วยนะครับผมนี่ แข็งแรงบึกบึน roll bar หลัง อ่า สี่คูณสี่ออฟโรดนะครับฟอนเทีย นี่ดู ล้อแม็กสวยนะครับผม อ่ายางก็เป็นของ Bridgestone นะครับผมทั้งสี่เส้นเลยนะครับผม นี่ไฟท้ายสวยนะครับ นี่ทะเบียนเป็นขอนแก่นแล้วนะครับผมนี่ กันชนท้ายมีให้ครบนะครับ เปิดฝากระโปรงหน้าเลย นี่ครับผม นี่โอ้ สวยจริงๆรถก็ถือว่าได้บางนะครับรถก็เคยเคลียร์สีมาแล้วนะครับผม นี่ คัดซีสวยนะคัดซี คัดซีไม่มีผุไม่มีดามนะจ๊ะ นี่เห็นไหม นี่ล้อแม็กสวยนะจ๊ะ ทำเป็นเล่นไป นี่ประตูไม่มีตกนะครับผม แต่ตัวจริงมันจะมีอ่าเขาเรียกอะไรมัน มันจะเป็นเม็ดเม็ดพองๆนิดนึงนะครับบางจุดนะครับผม เหมือนทำสีมาแล้วไม่ดีนะครับนี่แจ้งก่อนรายงานก่อนนะ เออตรงไหนไม่ดีเราก็จะพยายามบอกให้หมดนะครับที่เป็นตำหนินะครับผม แต่มีผลไหมไม่มีผลกับการใช้งานนะครับผม ราคานี้รับได้ก็โทรมานะจ๊ะนี่ ประตูปิดนิ่มสนิทดีนะนี่ กระบะเดิมนะครับนี่ มือเปิดต่างๆก็ สมบูรณ์นะครับประตูไม่ตกนะนี่ นี่ นี่ข้างในลายไม้คลาสสิกตรงยุทธตรงยุคอ่าพูดผิดพูดถูกขออภัย ครับผมนี่ รีวิวทีเดียวสามคันสับสนนิดหน่อยครับผม นี่ครับผมสวยงามนะจ๊ะ นี่ฟอนเทีย เอกลักษณ์ของเขาเลยลายไม้นี่ โอ้สมัยก่อนนี่เฉิดฉายน่าดูนะครับลายไม้นี่ อ่าเป็นเจ้าเดียวมั่งที่ทำลายไม้นี่ นี่ครับพรบอยู่ครบแล้วเนี่ยนี่ เนี่ยล็อกได้ปกตินะครับผม นี่ ติดฟิล์มให้ใหม่นะครับผมติดฟิล์มให้ใหม่อ่า ดูคอนโซล โอ้โหสวยกิ๊บเลย นี่เนียนกิ๊บ นี่ เกียร์โฟอยู่ครบเกียร์หลักอยู่ครบเบรกมือตรงกลางนะจ๊ะ ถ้าเป็นโฟวินเบรกมือจะอยู่ตรงกลางนะครับถ้าเป็นฟอนเทียบ้านเราเบรกมือยัง ดึงอยู่ที่ใต้พวงมาลัยอยู่นะครับผม อ่าแล้วก็ ถ้าคนไม่เคยใช้โฟนะครับจะงงนิดนึงนะครับรุ่นนี้ ต้องศึกษานิดนึงนะครับผม อ่ะคอนโซลสวยนะ นี่คอนโซลสวยนะ ไม่มีแตกนะครับผมนี่ หลังคาสวยนะครับผม นี่ เบาะหุ้มแดงมาอย่างเฉิดฉายเลยทีเดียวเชียวนี่ นี่สงสัยเจ้าของเดิมสิมักสีแดงนะครับผมนี่ นี่ครับผม นี่สีแดงเฉิดฉาย เก๊เก็บของก็ไอ้ยะ โอ้โหมีแก้วน้ำอีกยังไม่ได้ทิ้งนะเอาทิ้งก่อนดีกว่า อ่ะทิ้งไปก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ นี่นะครับพวงมาลัยก็เดิมๆนะครับผม เบาะหลังก็สวยนะครับสีแดงเหมือนกัน แต่เบาะหลังจะซีดนิดนึงนะครับผมท่านผู้ชม นี่ ซีดนิดนึงนะครับ นี่นะครับผมแผงประตูสวยงามมากนะครับผมนี่ นี่เดิมๆเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวดูฝั่งโน้นกันนะครับผม อ่าสตาร์ทเครื่องแล้วนะจ๊ะ เอากระจกลงแม่ กระจกลงหน่อย คานหน้าสวยนะนี่คานหน้าตัวเลขอยู่ครบนะครับผม นี่เลยฝาครอบเครื่องจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผม นี่เครื่อง สามพัน เทอร์โบนะครับผม ตัวโฟวินนะครับผม อ่า เดิมๆนะจ๊ะนี่ดูฝากระโปรงเดิมไม่มีขยับเลย สติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่ครบเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ดู นี่ดูฝากระโปรงสวยนะ เออ คันนี้ก็จะขับแบบนิ่มๆเรื่อยๆนะครับมันก็ไม่ได้ถึงกับว่าปี๊ดปาร์ตนะครับเครื่อง สามพัน ก็จริง แต่สไตล์ก็จะไปเรื่อยๆเนิบๆนะครับผมสไตล์ของฟอนเทียนะจ๊ะ นี่ไฟลงไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับผม ไฟหน้าตั๊กแตน เดี๋ยวขัดให้นะเดี๋ยวขัดให้รับรองสวยเลย เนี่ยเดี๋ยวขัดให้ใหม่นะครับผมท่านผู้ชม อ่า นี่ครับเสียงเครื่องเพราะๆเทอร์โบอยู่ฝั่งนี้นะ นี่ครับเทอร์โบฝาครอบทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับยังอยู่ครบหมดเลยนะจ๊ะนี่ อ่าเสียงเครื่องเงียบนิ่มๆนะอ่าฟังเสียงเครื่องนะ ปั๊มเป็นปั๊มไฟฟ้าเดิมนะครับไม่ได้แปลงปั๊มนะคันนี้ปั๊มไฟฟ้าเดิมๆนะ ระบบไดชาร์จ ไดสตาร์ททุกอย่างครบสมบูรณ์นะครับผม อ่า ไม่มีไอนะครับผม พวงมาลัย power แท้นะครับปิดเลย เสียงเครื่องเพราะนะครับ อ่า เนี่ยโนน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะครับ อ่าราคานี้ลองพิจารณาดูนะครับผมหลังคาสวยนะครับผม นี่ อันนี้ ฝั่งคนขับสวยนะครับผมกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานขึ้นลงได้ปกตินะครับผม นี่ กระจกข้างปรับได้ปกตินะครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะครับผมคันนี้ นี่ครับ อ่าวัดรอบเรือนไมล์ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับฟอนเทียส่วนมากจะไม่ค่อย มันจะมีปัญหาเรื่องไมล์นะครับแต่คันนี้ไม่มีนะ นี่แต่ดังนะจ๊ะ อ่าโอเค เบาะสวยทุกอย่างสวยนะครับผมนี่ น็อตประตูไม่มีขยับนะนี่ดูดูดู ให้ดูสติกเกอร์โอ้ พอพอแค่นี้เยอะละรายละเอียดถือว่าครบแล้วนะครับผม อ่ะปิดปิดฝากระโปรงให้หน่อย ปิดเลยครับปิดเลย อ่าคันนี้ก็สรุป หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคานี้พร้อมโอนให้ฟรีนะครับคันฟอนเทีย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ อ่าพร้อมโอนนะครับผม อ่า โอเคนะครับผม รายละเอียดทั้งสามคันก็จะประมาณนี้นะครับผม ท่านใดสนใจคันไหนก็โทรมานะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับผม ร้านเราตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับที่จะไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับผมมาไม่ถูกพิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับ พ่อบุตรรถบ้านขอนแก่นเจอแน่นอนนะครับผมพ่อบุตรรถบ้านขอนแก่นเจอแน่นอนนะครับ มีรถอะไรจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นเรารับแลกเปลี่ยนเทิร์นหมดนะครับผมจะเป็นรถบิ๊กไบค์หรือรถยนต์มือสองนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม เรารับแลกเปลี่ยนหมดนะครับผม อ่า ชอบคันไหนก็ โทรมาสอบถามได้นะครับ ขอไลน์แล้วก็วิดีโอคอลดูได้นะครับผม อ่า ขอบคุณทุกการรับชมคลิปของพ่อบุตรรถบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการกดติดตามของทุกๆท่านด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยว ฝากคันนี้หน่อยรถตู้ไทยรุ่งนะครับ ราคาพิเศษเอาไปเลย สามหมื่นเก้าพัน เครื่องดีเซลนะจ๊ะ เครื่องดีเซล สามหมื่นเก้าพัน เอาไปเลย ขายทิ้ง เป็นเครื่องเอ่อดีเซล สามพัน นะครับของ Big M ไอของ นิสสันนะ อ่าภาษีขาดยังไม่เกินนะครับมีเล่มชุดโอนครบนะครับคันรถตู้นี่นะ เอาไปเลย สามหมื่นเก้าพัน บาทอ่าใครจะเอาไปทำอะไรก็เอาไปเลย สามหมื่นเก้าพัน อ่า ชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลยพ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ